สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ จะมานำเสนอ การเปลี่ยนกรอง รถมอเตอร์ไซด์ Kawasaki ยี่ห้อเชียร์นะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นรถรุ่นเก่านะครับ เก่ามาก เพื่อ เป็นตัวอย่าง ที่ปัญหาคือเราอู่มันอยู่ไกลนะครับ เราต้องเปลี่ยนเองนะครับ ซื้อไส้กรองมาแล้วนะครับ ไส้กรอง ซื้อจาก Lazada นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท รวมค่าส่งแล้วนะครับ เป็นไส้กรอง ของน้ำธรรมดานะครับ แต่แพงนิดนึง ไม่ทราบว่าเป็นรถรุ่นเก่าหรือเปล่า ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไร ของน้ำธรรมดา ไปเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้อง ถอด ฝาข้างนี้ออกก่อนครับ ก่อนที่ใช้ใช้ไขควงธรรมดานี่ ไขควงปากแฉก ผมก็คลายน็อตไว้แล้วครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ต่อไปก็จะมีน็อตอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวกำกับท้ายกรอง แล้วก็ยกขึ้นหน่อยนึงครับ นี่นะครับ ตีไปทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วกรองเดิมไม่มีนะครับ ก็ไม่ได้ใส่ไว้มัน เสียหายไปแล้วชำรุดไปแล้วมันเป็นฟองน้ำธรรมดา เป็นผุยผงรถมันนานมาก นี่พอดูพอดี ไปเปิดดูใน Lazada มีร้านขายอยู่ก็ลองเลยลองซื้อมา ทำดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไป มันมีร่องอยู่นะครับใส่ไปตามร่อง ไม่ยากครับเป็นฟองน้ำธรรมดา ใส่ตรงร่อง กันฝุ่น เข้าไปนะครับ โอเคเรียบร้อยก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับ ไม่ยากง่ายๆ เช็คดูว่าแน่นไหมครับโอเคแน่นอยู่ครับ ใช้ได้ ใส่ฝาครอบ บังเท้า เออ นี่ กลับกลับเข้าที่เดิม โอ้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นรถรุ่นเก่านะครับ นี่ครับเชียร์นะครับเชียร์ ไม่ยากครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ